สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ
และต่อ
วันนี้ป้าอาร์ตแล้วก็หนูดีน้องนายแล้วก็ขุนเขานะครับ
มารีวิวขนมราเมงนี่
ขนมราเมง อันนี้เป็นขนมราเมงที่ซื้อมาจาก
ขนมราเมงเซเว่น
เซเว่นนะครับ
ราเมงราเมง
หน้าตามันก็เหมือนขนมหน้าตามันเหมือนมาม่าราเมงเลยหนูรู้ได้ไงว่ามันเรียกว่าราเมง ไม่ใช่ราเมงเขาเรียกว่าจาจัง จาจังจาจัง
กินเลยได้ไหม
มันเป็นยังไงจาจัง งั้นเรามาลองแกะดูกันเลยไหม แกะเลยครับ แกะเลย
หนูดีมันด้วยจ้า เย้ แบบนี้
อุ้ยแบบเหมือนขนมเหมือนอาหารบนเครื่องบินเลยอ่ะ
ใช
มันจะมีซ่องๆแบบเนี้ย
แกะดูสิ
แกะดูเลย
มีอะไรบ้าง
ได้
มี
มีปลาร้า
มีซอสมี
ซอส
เฮ้ยมีผัก
ซอส มีผักด้วย
มีไข่ดาวไข่ดาว
มีไข่ดาวด้วย
อันนี้หมูนะเนี่ยหมู
ไหน
หมู
อันนี้เส้น
อ๋อนี่อันนี้หมู
อันนี้มีเส้นด้วย มีเส้นภาษาอังกฤษ
มีเส้นสปาเกตตี้
อันนี้อะไร
มีเส้นสปาเกตตี้
ฮะอันนี้มะม่วงเหรอเนี่ยมะม่วงมะม่วง
ค่ะ อะไร
นี่มะม่วง
ป้าก็เดาว่าน่าจะเป็น popping candy นะ
โอเค เราใส่ไปละ
กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
ใส่ผัก
นี่ค่ะหมู
อ้าว
ค่ะ
ต่อไปก็ใส่
หมู
หมู
หมูหมูมันปลาตง
ใส่ผักใส่หมู
ใส่เครื่องปรุงคุณเขาใส่เครื่องปรุง
ใส่เครื่องปรุงก่อนใส่เครื่องปรุงก่อน
โอ้ my god
โอ้ my god อ้าวเคลียร์แล้ว
ไข่ดาวไข่ดาว
อย่า
ตอนนี้ไม่ผมว่าใส่ซอสก่อนดีกว่า
เฮ้ยน่ากิน
ใส่ซอสเหรออ่ะ
ใส่ซอสก่อนใส่ซอสก่อน
ซอสใส่ทีหลังหรือเปล่า
ใส่ซอส
หนูอยาก ไข่ดาวไข่ดาว
ว้าวตอนนี้อะไรนะจาจังจาจัง
จะจัง
จาจังจาจัง
ไม่ได้หนูคนเองหนูเป็นเชฟหนูเป็นเชฟ
หนูเป็นเซฟ
หนูเป็นเซฟหนูเป็นเซฟ วิ น่าอร่อย
หนูขอกินก่อน ได้
ได
ได้
้
หนูเป็นเซฟหนูเป็นเซฟ
เซฟครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ เขาเรียกว่าอะไรครับเซฟ เอา
นี่เดี๋ยวเราจะมาชิมไข่ดาวกันนะคะ
โอ้เอาไข่ดาวเลยเหรอ ชิมเลย
เดี๋ยวลองชิมไข่ดาวดูก่อน
อืม อืม
อร่อย
โอ้ชิมผักน้องนายชอบชิมน้องนายชอบกินผัก
เอ้า
ผักกับเส้น
เป็นไงเซฟเอาทีละคำไหม
อืม
เป็นไงครับเชฟอร่อยไหมครับ
เอือมากแล้วมีเครื่องปรุง
อร่อยมากนะคุณขาวชิม
กัดแบ่งครึ่ง กัด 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 กัดกัด
ไม่เห็นป๊าป๊าไม่เห็นได้ยินเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเลยมันมีป๊อกแป๊กไหมเวลาเรากินมีป๊อกแป๊กไหม รู้สึกไหมว่ามันอยู่ในปากแล้วมันป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก เอาโอเคเดี๋ยวป๊าป๊ามีอะไรจะมาใส่เพิ่มให้นี
นอน่แกมีนอน
หนอน
นอนเด็ก
อ่ะให้เด็กๆเขาใส่กันนี่ไหม
กัมมี่ลงไปใส่พิซซ่าลงไปได้ไหมมี
ได้ค่ะแน
ได้
เอาพิซซ่าลงไปเลย
่พิซซ่าอ่ะใส่พิซซ่าเข้าไป ตกแต่งตกแต่ง
น้ำ น้ำยำมี่
อ่า
โอเค
ต้องคนไหมคะเชฟ
คนคนคน
เซฟต้องคนไหมเซฟ
เชฟคนครับเชฟคน
ขอกินคนแรกเลยอีกอ่ะ หิวแล้ว
ชิมเลยชิมเลย
กินแดงนะ อร่อย
น้องนายกินอะไรครับ
นอนนอนน้อย
นอนน้อยเอานอนเขียว เฮ้ยมันหล่น
อันนี้นอนอยาก
เปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวตัวนั้นมันดื้อตอนนั้นมันยังไม่ตาย เอาตัวใหม่ตัวใหม่
นี่ไงตัวดื้อกินอ่ะ
กินมาเลยดื้อดีนัก ง่ำง่ำคุณเขากินอะไรป้าให้ป้าเดานะป้าว่าคุณเขากินพิซซ่านั่นเห็นไหม
มันพิซซ่า พวกอย่างอยู่นี่
ไม่ใช่คำว่าเชื่อใจมามี
โอ้
ขอกินอย่างอยู่นี่ ว้าวมัน
โอเคเด็กๆกินแล้วรสชาติเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกแบบ มันเป็นเหมือนรสส้มอ่ะ
เส้นออกรสส้ม
ใช่แต่หนูแล้ว
น้องนายได้รสอะไรบ้าง น้องนายแบบกินแล้วแบบรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกเปรี้ยว
เอาเปรี้ยว
เปรี้ยว
เปรี้ยวเป็นกล้วย
เปรี้ยวเปรี้ยวแต่กับหนอนนะไม่ได้เกี่ยว
เปรี้ยวเหมือนกล้วย
เปรี้ยวเหมือนกล้วย ป๊าป๊าแอบชิมไปสองคำมันก็จะแบบว่า เปรี้ยวๆแล้วก็กลิ่นหอมๆเหมือนกับแบบพวกเยลลี่กัมมี่นั่นแหละกลิ่นออกกลิ่นผลไม้ผลไม้
ผักมันเป็น
น้ำซอสก็จะเป็นแบบหวานๆแต่ไม่ใช่โคลาอ๋อมีป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก
ผักอ่ะ
เออ
มีป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กด้วย โอเคคลิปนี้ป้าอาร์ตกับเด็กๆก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหนูดีทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ
ดีนะครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย